ที่ต่ำกว่า 4 ขวบตรงเนี้ยต้องมีผู้ปกครองดูแล
แล้วถ้าสมองต่ำกว่า4
แต่
ขวบมาเล่นได้
เมียเกาหัวอีกแล้วเมียเกาหัวอีกแล้ว
วันหลังจองในชื่อเธอ under your name แล้วกันนะ baby
เอออ้าวเหรอ
พิมพ์ใจแบบเลิกไม่ดีเลยอะเมื่อกี้นี้ก็แบบเขาเดินกลับมาแบบว่ารบกวนขอดู
ก็
booking นิดนึง ดูแบบใบ confirm reservation นิดนึง วันมันไม่ตรง แล้วปรากฏว่าวันนี้ไม่มีห้องเงี้ยหรอทัวร์ก่อนยังไม่ได้ห้อง
ทัวร์ยังไม่ได้ห้อง
เป็นยิมนะครับ เปิด 24 ชั่วโมง
อุ้ยมี steam มีซาวน่าด้วยคือซื้อชุดมาแล้วก็ปีหนึ่งก็คือใช้แค่หนึ่ง
ใช่
โอ้โห
ครั้ง
พิมพ์เขาเป็นคนออกกำลังกาย ปีละครั้ง
นี่ไปนอนไฮแอทกันมา3 คืนแล้วค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างครับแฮด
แล้วก็มาต่อที่นี่ไฮแอทดีค่ะ พนักงาน service ดีมาก เหมือนเขามาจาก Six Sense เยอะเหมือนกัน แล้วเขาบอกว่ามีเพื่อนอยู่ที่นี่ก็เยอะ
มีพูลให้เล่นเป็นตัวฟุตบอลถูกต้องใช่ครับ
ฟุตบอลอันนั้นฟุตบอล ทุกคนทะเลวันนี้สีสวยมากตั้งแต่เรามา4
อ่า
วัน วันนี้สีสวย
และแดดก็ร้อนมากเช่นกันนะฮะ
ที่นี่เน้นให้รับบรรยากาศธรรมชาติมากเลยเนาะ
ที่สุดอะ
คือห้องอาหารเปิดประตูหมดเลย
ใช่ครับ
เรามาอยู่ที่ Fish House ที่ Kimpton Kitalay นะฮะ เป็นร้านแรกที่เรามาลองทานอาหาร จริงๆ ไม่ได้ลองทานอาหารเรามันอิ่มมาแล้วใช่ไหม
อิ่ม
เรามาสั่งค็อกเทลดื่มกันนะครับ มานั่งรอห้องแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เพราะยัง clean ไม่เสร็จ
อันนี้ชื่อน้องอะไร Strawberry Hot Dog อะไรอะ
Strawberry Salt มันมี hot
Salty Dog
dog
นี่ไง Strawberry Salty Dog
รสชาติเปรี้ยวๆนะครับ ถูกใจผู้หญิงเปรี้ยวๆอย่าง
หมาเค็ม
พิมพ์ใจนะฮะ ส่วนผมก็
ผู้หญิงเค็มๆเนี่ยตกเค็ม
hardcore หน่อยหนึ่งนะครับ ก็เข้มๆหน่อยหนึ่ง
ชื่อว่า Anticipate Journey
กินอะไรที่มันยังไม่เคยกินไงซึ่งในนี้มีวิสกี้กับสาหร่ายอยู่แล้วนะ อันนี้กินได้เปล่าอ่ะ
สาหร่ายเขาไม่ให้กิน คือเขาให้สาหร่ายเนี่ยมันจุ่มลงไปในนี้ แล้วให้เธอกินผ่านวิสกี้
จริงเหรอ
ใช่ แต่ไม่ใช่ว่าให้เธอมากิน
กินไม่ได้เหรอ
จริง after หลังจากเธอ finish อันนี้แล้วดีกว่า
แล้วกินก่อนไม่ได้เหรอ
อ่ะฉันฉีกให้เธอชิมอ่ะสาหร่ายก็
จริงมันก็คือสาหร่าย
คือสาหร่ายไงแต่ว่า
สาหร่ายที่
ในเมื่อมันจมไปในนี้ มันก็จะให้รสชาติ ที่ยังไง ใช่ปะ
complicated ซับซ้อนมาก แล้วก็มีของว่าง ต่ออย่างนี้นะ
ค็อกเทลม็อกเทลที่มันแบบเน้นเป็นสีชมพูให้ถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็
ใช่ใช่ใช่
เชฟที่เนี่ยจะเป็นคนสเปน แล้วก็ทำอาหารก็คือเน้นอาหารสเปน แล้วก็จะเป็นแบบ drink pink มันก็จะมีอาหารที่match กับเครื่องดื่มเขาก็จะเป็นอาหารสเปนเช่นกันอย่างทาปาสแล้วก็มีoyster ก็เท่ากับ3วันเนอะเพราะว่าวันสุดท้ายอ่ะคือเครื่องออก6 โมงเย็น
ใช่ ประเด็นคือไม่ได้สนใจเรื่องอาหารสนใจวิวข้างหน้าเราก่อนนะ จะบอกว่ามันเข้ากับสาหร่ายอย่างไม่น่าเชื่อ
โอ้ยยังไม่ได้ชิมเลย อ๋อ
เฮ้ยมันเข้าไม่น่าเชื่อว่ามันเข้า
เฮ้ย จริง
กินสาหร่ายละ
Complicated Journey <laughs> ที่รัก
พนักงานไม่ใช่ค่ะไม่ได้กินไม่ได้กิน <laughs> ทุกคนครับตอนนี้เรามาถึงที่ห้องแล้วนะครับ
ถึงแล้วจ้า
มาแล้วนะครับถึงที่คิมตันซาบุยมุยมุยนะฮะเรียบร้อย
ตุ้ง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 อันนี้เด่นมากเลยค่ะ
เดี๋ยวตูดเมียเห็นเด่นมาก
ไม่ใช่
ก็เข้ามาในห้องปุ๊บเปิดประตูเข้ามาก็จะมีอ่าง bathtub ตรงนี้ shower ตรงนู้นแล้วก็ห้องน้ำถ่ายหนักนะฮะเมียน่าจะใช้ทั้งวันอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือนะครับมีที่เก็บผ้าขนหนูนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะฮะเลื่อนได้ไหมเลื่อนได้อ๋อเป็นเลื่อนปิดนึกว่าเป็นเลื่อนเปิดอีกชั้นหนึ่งก็มีเก๊ะเกอะอะไรที่วางของนะครับมีเตารีดให้นะครับ
ตู้เสื้อผ้าเบลอ เตียง king นะเนี่ย size king นะเนี่ย
king size
ใช่
แล้วก็ที่วางกระเป๋าทีวีตรงนี้โซฟาตรงนี้แล้วก็มินิบาร์ตรงนี้นะครับก็ตรงนี้
ช่วย
ฟรีอันนี้ฟรีอันนี้ไม่ฟรีนะฮะอันนี้
ไม่ฟรี
complimentary ให้กาแฟนะครับน้ำเปล่าให้6ขวดเลยนะอันนี้ลืมถามเขาว่าฟรีหรือไม่ฟรีอ่ะมีมินิบาร์ตรงนี้ก็ไม่ฟรีเช่นกันนะฮะ
ที่นี่ดีมีเนสเปรสโซ่ให้ด้วย
ใช่แล้วก็นี่ก็ชั้นวางของนิดหน่อยไม่มีอะไรห้องที่ได้น่าจะพอๆกับ
ความลึกเนาะยาวๆได้
ไฮแอทไหม แต่ว่าไฮแอทจะแบบจะดูลึกกว่านิดนึงระเบียงเขาค่อนข้างใหญ่เรียกว่าใหญ่เลยดีกว่า จัดว่าใหญ่เลย นี่ ใหญ่มากก็เป็น daybed ตรงนี้โซฟาเล็กๆอยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้เราเลือก sea view แล้วก็จะมีต้นไม้มีเห็น sea view ตรงนู้นเล็กๆนิดหน่อย นะครับก็ถ้าอยากจะให้เห็นชัดๆต้องไปตึกนู้น ถ้าเอาวิวเนี่ยก็คงต้องเป็นไฮแอ
ไฮแอท
ทนี่ตึกหนึ่งนี่ ที่สุดจริงๆว้าว ไอหลังๆกระท่อมเนี่ยเรียกว่ากระท่อมใช่ป่ะ <laughs> เขาเรียกว่า
คือมันสูงแล้วมันไม่มีอะไรบัง
ใช่แต่ว่าเนื่องจากเขาแจ้งมาว่าต้นไม้เนี่ยเขาก็อยากจะรักษาต้นไม้ที่มันอยู่ดั้งเดิมเอาไว้เพราะตอนแรกเนี่ยตรงนี้เป็นป่าหมด
ก็จะมีห้อง pool access ด้วยก็คือชั้นล่างก็คือกระโดดลงน้ำได้เลยเนี่ยค่ะที่รักแพนเลย
ใช่นี่ก็เป็น pool access อยู่ข้างล่างนะครับ
ฟรีหมดเนี่ยราคาเดียวกันหมด
หรอ
Sea view คือราคาเดียวแล้วก็มีให้เลือก Pool Access กับ Ocean View แต่วิลล่าคืออีกราคาหนึ่งไงความหมายคือที่นี่มันจะมีห้องแค่2แบบ3แบบ
ใช่คือโดดไปเลย ทริปนี้ก็ Sony สปอนเซอร์อีกแล้วนะครับสำหรับการถ่าย vlog ในครั้งนี้นะครับนอกจาก Hyatt แล้วเนี่ยเราก็ลากยาวมาจนถึง Kimpton มาลัยที่สมุยด้วยนะครับ
ใช่เราได้ภาพวิดีโอสวยมากแล้วก็รูปภาพสวยมาก
ใช่แล้วก็รูปภาพด้วยเดี๋ยวไปดูรูปกัน กล้องที่ได้มาก็คือ A7C ติดมากับเลนส์ G 20 1.8 นะครับละลายหลังเดี๋ยวโชว์ละลายหลังก่อนเป็นไง 1.8 คือละลายขนาดนี้แล้วแบบโอ้โหนี่ผิวขาวโอเวอร์มากนะ
แสงเข้าเยอะมาก
แล้วเมียนี่เบลอไปเลย ตอนแรกเขาแจ้งมาว่าจะมี social club ตอน 5 โมงถึง 6 โมงเย็นก็คล้ายๆกับ free flow นี่แหละ ก็จะมีพวกไวน์ก็แล้วแต่วันนะ
นี่จะแอลกอฮอล์ทุกวันเลยเหรอตั้งแต่มาเมื่อกี้ก็ไปนั่งรอห้องก็แอลกอฮอล์คือแบบไม่ใช่อะไรไม่ได้สายแอลกอฮอล์นะแต่ว่าเผอิญว่ามันมีกิมมิคที่นี่เขาเหมือนแบบคิด
ไม่ได้นะมันไม่ได้นะ ตอนแรกคิดว่า
create เครื่องดื่มมาเองเราก็เลยอ่ยากสั่งแต่จริงๆไม่หมดกินไม่หมดหรอกเจอกันตอน4
ใช
โมงอาจจะไปเล่นน้ำก่อนหรือว่าพายลงพายเรือขี่จักรยานอุ้ยที่นี่มีกิจกรรมเยอะมากมีพายเรือมี
โอ้โห
SUP board มีถีบจักรยานทรายแล้วก็
คายัก
คายัก มีโต๊ะปิงปองเล่นฟุตบอลมีโต๊ะพูล
พูด้วย อ่ะโอเค
ครบไหม 10 อย่างโอ้ฟิตเนสด้วยอยากไปดูฟิตเนสมากเลยเขามี steam ด้วยมีซาวน่าด้วย
ห้องฟิตเนสของเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าเครื่องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะครบครันนะครับมีวิ่งอยู่นู่นโอ้ยเหมือนมาเล่นนะถ้าต้องสวย prop ต้องมานี่โอ้โห ตรงข้ามก็จะเป็นในส่วนของ junior นะครับเป็นที่สำหรับเด็กนะครับน้องๆนะครับมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะเลยนะดูน่องเขาสิ <laughs> นิกกี้มินาชัดๆตื่นตั้งแต่ตอนเช้ารีบออกไปหาหูยสวย
มี SUP board คายักแล้วก็จักรยาน
แล้ววันนี้เราจะอะไรดี
ได้หมดเลยนะจักรยานก็ชอบ
ร้อย พิมพ์อย่าดีดน้ำลงมา อ้าวพายไปลูกน้ำ
หมุนอยู่เนี่ยค่ะ ฉากหลังสวยมาก
นะ ไปแล้วครับโอ้ จับได้อีกแล้ว เมื่อก่อนฉันแชมป์ปิงปองเลยนะ นี่ ครับ
หิวมาก
ที่สุด
เล่นตุ๊บเล่นตับ
ตั้งความหวังเบรคฟาสต์นี่เป็นยังไงบ้างคะ
มาก <laughs> เดี๋ยวไปดู ว่าเราจะถูกใจโดนใจเปล่า
ว้าว
ว้า ว
ผิดคาดนะฮะ
ผิดคาดคืออะไร
ผิดคาดคือ
ไม่ผิดคาดสิเราให้ความหวังกับคิมตันไว้มาก
ไม่สิ คือ เรา ไม่ได้ตั้งความหวังไว้เยอะมากเท่าไหร่
เราตั้งไว้มากฉันตั้งไว้เยอะมากคิมตันว่าอาหารเขาเน้นอาหารอาหารเขาเก๋ก็คือเก๋จริงๆร้านบุฟเฟ่ดีมากมี
อ๋อเหรอโอเคผิดกัน
puffy pancake แล้วก็มีข้าวต้มเจ้าสมุยเบเนดิก
เดี๋ยวขึ้นเมนูให้ดูนอกจากไลน์บุฟเฟ่ที่เห็นเมื่อกี้นี้แล้วนะ on menu ก็สั่งได้อีก ซึ่งแบบเฮ้ย
มาร้อนๆก็น่าจะดี
ดีดีดี
มี frappuccino ด้วยทุกคนมี salted caramel mocha cookie crumble แล้วก็ gingerbread peppermint
ผมคิดว่าไฮแอทค่อนข้างที่จะดีแล้วนะ อันนี้ดีกว่าว่ะ ขออุ้มคลิปอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้ลำโพงของ Sony SRS XB13 มาใช้นะครับ ตัวเล็กกระทัดรัดมากนะครับ สามารถที่จะห้อยไปไหนต่อไหนได้นะครับ สายตัวนี้แข็งแรงมากนะครับ เราไม่อยากแบกลำโพงหนักๆมานะครับ แน่นอนว่าลำโพงใหญ่เนี่ยคุณภาพเสียงค่อนข้างที่จะดีนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยก็เน้นในเรื่องเบสนะครับ สามารถที่จะกระจายเสียงได้ 360 องศานะ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปริมสระว่ายน้ำริมทะเลนะครับ แล้วก็ฟังเพลงไปด้วยนะครับ แค่วางไว้ตรงกลางฟังกัน 2 คนนะครับ ตัวลำโพงเนี่ยมีค่า IP67 นะครับ สามารถที่จะกันน้ำกันฝุ่นได้นะครับ แบตเตอรี่ก็สามารถที่จะใช้ได้ 16 ชั่วโมงยาวๆไปเลยนะครับ แล้วก็มีปุ่มควบคุมตรงนี้ครับ ทั้งเปิดปิดบลูทูธเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ สามารถที่จะรับโทรศัพท์ผ่านไมโครโฟนตรงนี้ก็ได้นะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ ราคาตอนนี้ก็ 1,990 บาทนะครับ เล็กกระทัดรัดราคาเป็นมิตรนะครับ สามารถที่จะไปเลือกซื้อเลือกหาในเว็บไซต์ได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เราไม่เคยไปพักที่คิมตันกรุงเทพนะ แต่ว่าเราไปร้านกาแฟกับกินข้าวที่นั่นค่อนข้างที่จะบ่อย
กินข้าว
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยอาหารเขารสชาติดี แล้วที่สำคัญคือราคาแบบเป็นมิตรภาพมาก คือยุติธรรมคือในโรงแรม
รสชาติ
แล้วแบบว่าราคาเท่านี้คือแบบหาได้น้อยมาก
ไม่อะไรไม่ออกก็จะไปคราฟไปกินข้าวแล้วก็พิซซ่าเนี่ยก็มีสติกเกอร์ที่ Kimpton ก็ Kimpton ที่สมุยก็เพิ่งเปิดใหม่ประมาณ 3-4 เดือนก็เลยอยากมาลองปรากฏว่าอาหารตั้งแต่เมื่อวานมื้อเย็นก็โอเคเนอะที่รักเนอะมีสเต็กแล้วก็มีหนวดปลาหมึกของพิมพ์
Outdoor ก็เป็นอย่างนี้นั่งได้นะครับ แต่ว่า Outdoor ก็จะค่อนข้างที่จะอบอ้าวนิดนึง แต่ว่าข้างในเขาก็จะมีพัดลมให้ Breakfast ที่นี่เนี่ยเปิดตั้งแต่ 7 โมงจนถึง 11 โมง โอเค
ยาวกว่าชาวบ้านเขา
เราสามารถที่จะข้ามมื้อกลางวันไปได้เลย นี่ดูพิมพ์ใจกิน
ดูพิมพ์ใจกินมั่วมากอันนี้น้ำพริกหนุ่มชีสข้าวเหนียวหมูปิ้งผักแล้วก็ตบท้ายด้วย
ดูของพี่ ตบท้ายด้วย แล้วนี่ของผมโง่กว่า ข้างหน้าเป็นฝรั่ง แต่มีไส้อั่วมาด้วยนะฮะ
มีอันนี้ด้วยนะข้าวคลุกกะปิ
Gingerbread Peppermint Frappuccino อ้าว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 
ตาเหลกแล้ว
ฉันไปแล้วนะ หมูปิ้ง one word เรียบร้อย
ลิ้นชี่กัมพูชา ตุ่ง pineapple mint
อร่อย
อร่อย
คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวถ้าสั่งอะไรเพิ่มแล้วแบบมันมาดีเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู
จะแซมนะ Very good energy มากอะ
Very good
healthy อะกากใยเพียบ
ไอ้ไข่เนี่ยหว่าเว้ไปเลยนะมีความตื่นเต้น peak แรกคือมีอัลมอนด์ peak 2คือมี cashew peak ที่3นี่พิสตาชิโอเดี๋ยวมาชิมบะหมี่เขานะครับบะหมี่หอมมาก
คือมาม่าดีๆนั่นเองเหรอ
เฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้น
อ๋อบะหมี่ขนาดบะหมี่ง่ายๆยังอร่อยอ่ะ
วิว หน้าเรานะครับ บรรยากาศดีมากนี่คือชาวสมุยเบเนดิกครับอ๋อนี่คือ smash avocado ว้าว หอม หอมมากขอกินปูหน่อยนะครับ มา 5-6 วันเอามา 10 ชุดได้ ผมเนี่ยใส่ซ้ำมา 3 วันแล้วนะครับ เพราะว่าซื้อเสื้อตัวใหม่มาเหมือนกัน แต่ว่าเสื้อตัวใหม่เนี่ย มันใส่ไม่ได้ คือซักแล้วมันหด แล้วแบบยี่ห้อที่แบบว่าเรารู้จักกันดีด้วยนะ คือก่อนหน้านี้ซื้อสีดำมาแล้ว แล้วแบบเฮ้ยชอบ แล้วแบบมันไม่แพงมาก แล้วก็ซื้อสีขาวมาใส่แบบต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอซักแล้วแบบโหแบบห้ามกินอะไรเลยอะ bathtub ของเราเป็นที่ตากผ้าแล้วเรียบร้อยแม่บ้านมาเห็นคงเสียใจนะฮะ 5 วันผมว่าผมอาบน้ำไปประมาณเกิน 10 รอบแล้วอะ อาบน้ำบ่อยมาก
20 รอบ
เกินแน่นอน แล้วก็ที่ Kimpton เนี่ยเขามีร้านอาหารอยู่4อ้าวจริงๆเขามีอยู่ 5 ร้านด้วยกันนะครับ มีโบโฮมี Fish House ม
ลาไน
ี ลานในนะฮะ
มีเฉดบาร์
แล้วก็เช ดบาร์เป็นบาร์เล็กๆนะครับ แต่ว่าก็สั่งพวก snack อะไรอย่างนี้ได้นะ อีกร้านหนึ่งชื่อว่าหอมนะครับ แต่ว่าเขายังไม่เปิดนะฮะ มาอยู่ที่เฉดนะครับ เฉดก็จะอยู่ริมทะเลตรงนี้นะครับ แล้วก็อยู่ข้างๆสระว่ายน้ำแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น อะไรนะ <laughs> เป็น Fish House ที่เรากินเมื่อวานนี้
อะโวคาโด flatbread ก็น่ากิน grilled prawn Caesar ก็กิน linguine carbonara ก็น่ากิน
เอาฉันว่าแล้
เบอร์โบเบอร์โบ
ว สวยดี แต่ว่าคืออะไรจำไม่ได้
Quarantine order ครับ
เอา quarantine order quarantine
Cinnamon มีรัมครับ
ว้าว น่ากินโคตร
เติมพลังก่อน
เติมพลังเติมโอ้โหยังไม่ทำอะไรเลยเติมพลังแล้วเดี๋ยวนะอุตส่าห์จัดเอาไว้ไปจัดมาใหม่เลย
ไงล่ะเนี่ย
หายไปไหนอะ
อะไรไม่มีอะไรหาย
ถามว่าเล่นเป็นไหมทั้งคู่ไม่เป็นนะ
ตรงกลางเลยแล้วกัน
เดี๋ยว
ฝน
ไม่ต้องบอกเว้ย
ฝนทำไมหรอ
จะเปิดเลยไหม
Lady first เหรอ
ท่ายากขอท่ายาก
อ๋อเขาไม่ธรรมดาครับ
อ๋อ
อ้าว
เดี๋ยว
ขาวลงเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวฟาวแล้วเธอมันจะแทงต่อนะ
อ้าวเหรอสกิดอันนั้นเสร็จก็เด้งมาอันนี้แล้วลงด้านนี้
เอาให้ได้อย่างที่พูด ดูลีลาเดี๋ยวนะเดี๋ยวเธอจับมือ
ฉันว่าฉันแทงจากอันนี้ลงนี่เลยดีกว่าไหม
โอ้โหดูท่าแทงเขานะฮะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ว้า
ว้าว
ฮะ ไม่ได้โอ้โหเอากลับมาอีกโอ้โห
อันนี้เอาหลบไป โหปริ่มขนาดนี้
นี่ ปาโอ้โหนี่โคตรช่วยอ่ะ โอ้ ว้า ไม่ธรรมดา ว้าวตรงนี้โคตรสบายนั่งแบบอย่างชิลอ่ะเมื่อกี้อยู่ที่บาร์ตรงนู้น
ชิลมากเป็นพิเศษเพราะว่าเขามีดีเจมาเปิดแผ่น
ตอนนี้ก็ชิลๆแดดร่มลมตกนะครับแต่ก็
อุ้ยอากาศดีมากก็ไม่ค่อยอ้าวมากนะเบบี้ถือว่าโอเคเลยนะคะเพราะว่าแดดไปแล้วก่อนบ๊ายบาย
แดดบ๊ายบายนะครับโอ้
พรุ่งนี้กลับแล้วอ่ะ
นี่บรรยากาศตอนคืนครับ
น้องร้อง
โคตรชิลพูดเลย ชิลเวอร์ แฮ่ มาแล้วจะกลับแล้ววันนี้มา
มาแล้วอะไรจะกลับแล้ว ยังไม่อยากกลับเลย
โรงแรมยังเป็นโรงแรมค่อนข้างที่จะใหม่ facility ต่างๆ ก็จะตอบโจทย์สำหรับคนที่มาพักโรงแรมอย่างเดียวเหมือนเรานะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ออกไปไหนเลย จะมีรายอาหารบุฟเฟ่ต์ใช่ป่ะ แล้วก็จะมีในเมนูกระดาษที่เขาวางอยู่บนโต๊ะก็สั่งได้ แล้วนอกเหนือจากนั้น สั่งนอกเหนือจากเมนูที่วางอยู่บนโต๊ะก็ได้
ถ้าอยากกินแบบบางทีไม่ได้อยากกินอันเนี้ยค่ะ ขอก็แบบกะเพราอะไรอย่างงี้ได้ไหมเขาก็ใจดีอ่ะเขาทำให้
กะเพราไก่ คือเราก็เพิ่งรู้แบบมี โต๊ะหนึ่งสั่งกะเพราอ้าวสั่งได้ด้วยเหรอแบบเสียดายอยากกิน
อยากกินเธออยากกินเหรอ
ใช่แล้วก็มีโต๊ะสั่งซุปร้อนๆด้วยนะ โอ้พนักงานดีมากนะครับแต่
การบริการ คอยมาเช็คความต้องการลูกค้าตลอดเวลา
ใช
แล้วก็รู้สึกว่า
่
manager GM เขาก็เหมือนเดินทั่วโรงแรมเลยนะ เป็นต่างชาติเป็นฝรั่งนี่แหละเขามาทักทายบอกว่าเนี่ย you get บรรยากาศฟรีนะ
ใช่
free of charge อะไรอย่างงี้
ใช่โอ้คิดในใจกูร้อนมากเลย
ห้องโอเค อาหารโอเค แล้วก็
everything okay
รอบๆโรงแรมโอเค ถ่ายรูปสวย
มีอะไรที่ไม่ชอบไหมเออ ชมมาตั้งเยอะแล้ว
ไม่มีนะ
มีนี่ยิงอย่างนี่
happy
ห้องน้ำถ่ายหนักข้างหลัง เล็กไปนิดนึง แล้วรู้สึกว่า
หายใจไม่ออกเหรอ อึดอัดเหรอ
มันควรจะโปร่งโล่งสบาย ถ้าใครอยากจะไปดู Hyatt ก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้ หรือว่าเดี๋ยวผมทำ thumbnail ไว้ตอนท้ายคลิปนี้นะฮะ ขอบคุณ Sony ที่เอื้อเฟื้อกล้อง Sony A7C มาให้ด้วยนะครับ กับเลนส์ G
ขอบคุณค่ะ
20 1.8 นะครับ ตลอดทั้งการถ่ายทำก็จะมี
ค่ะ
GoPro บ้าง จะมีมือถือบ้างนะครับ แต่ว่า mostly ส่วนใหญ่ก็จะเป็น A7C นั่นแหละ โอเค แล้วเราเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ พิมพ์ P Crew Journey บ๊ายบาย
บาย
สุดท้ายถ้าใครมีน้องหมาสุนัขนะครับ ก็สามารถที่จะนำมาเข้าพักที่โรงแรมนี้ได้นะ
ชอบเครือ Kimpton เพราะว่าเวลาไปแล้วพิมก็จะได้ดูน้องหมา น้องหมาก็จะมาแบบพันธุ์สมอยพันธุ์น่ารักน่ารักอ่ะแบบแล้วเขาแบบมีมารยาทเขาฝึกมาอย่างดี
ใช่
แล้วก็เมื่อวานนี้ก็พาน้องลงเรือคายักด้วย <laughs> น่ารักมากเลย น้องซามอยก็แบบว่าเออใส่เสื้อชูชีพแล้วตัวอ้วน
ไม่น่าใส่ชูชีพไปเลยรู้ป่ะ
ๆทำไมอ่ะ
ถ้าตกก็จะได้ลอยไปเลย
<laughs>